Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วนะอ่าในค่ำคืนของวันที่หนึ่งนะครับผมนั่นหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมนั่นใช่วะ <laughs> อ่ะก็น่าจะถูกนะ <laughs> อ่าก็อ่าค่ำคืนนี้ลีกก็จะจบลงแล้วนะครับอ่าก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ได้สิ่งอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ <laughs> โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ Edmontosaurus นะครับอ่ะก็ตีข้ามปีกันมาเลยทีเดียวนะครับอ่ะไปดูสรุปผลลีกกันหน่อยนะกันนะครับผมอ๋อผมก็อยู่ rank Dominator หรือ rank เพชรของเรานั่นเองนะครับอ่าอันดับที่เก้าสิบแปดนะมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสอง นะครับผมนั่นห่างจากสองอันดับนั้นโอ้โหห่างกันร้อยฝ่าเหมือนกันนะ <laughs> ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมนั่นก็เวลาก็จะหมดเต็มทีแล้วนะเหลือแค่สิบสี่นาทีเท่านั้นนะครับโอ้ยสบายสบาย <laughs> อ่ะก็ไหนๆก็จะปิดฉากลีกนี้แล้วนะครับอ่าเราก็ตีกันมาหลายวันเลยนะเพื่อแย่งชิง Edmontosaurus กันนะครับผมดูอัตรา drop แบงค์หน่อยห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับอ่ะเพื่อการลาจากนะครับอ่าก็เป็นธรรมเนียมของเรานะที่จะต้องตีลาจากนะครับผมนะเพื่อทิ้งเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของเราเอาไว้นะครับผมมามาเริ่มกันก่อนดีฟ่าของผมก็ตายหมดเลยนะ <laughs> ไม่เหลือหล่อเลยสักตัวนะครับเหลือแค่นี้นะผมนะนะไว้จบคลิปกันแล้วกัน <laughs> เออก็ตีสู้มาตั้งแต่เมื่อบ่ายนะครับโอ้โหห่างกันหลายร้อยเหลือเกินพอจะตีได้ขนาดนี้นะมามาจบเรื่องนี้กันดีกว่านะครับเอาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อ่าเอาพืชวะนุกเอาไว้ที่หลังแล้วกันอ่ะมาลุยกันดีกว่านะครับมาดูซิว่าคู่ต่อสู้ของเราจะแข็งแกร่งแค่ไหนอ่ะในลีกนี้ผมก็เสียไปประมาณสามร้อยฝ่าแบงค์เขียวนะครับผม <laughs> เออเรียกว่าไม่ได้ซื้อออกหรอกแต่ว่าก็เล่นจัดๆ <laughs> เล่นไล่ตามแบบสุดๆเลยนะผมนะฝั่งนู้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับอ่าอาการนี้สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ความแข็งแกร่งของฉันฉันนี่มัน legend ระดับสามทั้งนั้นเลยนะเฟ้ยมาเซ่ <laughs> การไฮบริดทองธรรมดากับการวิบวับสู้ฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้วันเลย <laughs> เอ้ยเก็บ stack ไว้ด้วยบ้าบอบ้าบอที่สุดเลยอันน่าป้องกันหนึ่งนะครับกลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยเอาเซ่ <laughs> ฉันก็ป้องกันเหมือนกันฉันก็กลัวตายเหมือนกันมา <laughs> คิดว่าแกจะเป็นเหยื่ออารมณ์นะไม่มีทางฉันก็ไม่มีทางเป็นเหยื่ออารมณ์ของแกด้วยเช่นกันดังนั้นฉันจะเก็บ stack ไว้ให้หมดถ้าแกไม่โจมตีฉันตอนที่มีโอกาสแล้วก็แกจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน <laughs> หัวเราะแบบสะใจสุดๆ <laughs> ยังไม่รู้จะชนะได้เปล่าหัวเราะแบบสะใจสุดๆอันแน่บอกแล้วมีโอกาสโจมตีไม่โจมตีนะครับอ่าผมอุตส่าห์ให้โอกาสคุณแล้วนะผมจะบอกให้ แกต้องเจอสูตรห้าของฉันหน่อยเป็นไงมันมีแปดเลยวะ <laughs> มันมีแปดเลยเอาแต่ถ้ามันโจมตีเจ็ดผมรอดนะครับมา <laughs> แกกล้าเสีย stack แปดหรือเปล่าโจมตีเจ็ดบอกแล้วรอดนะครับนั่นโถใจมันไม่ได้อะ <laughs> ใจไม่แน่ล้มเราไม่ได้ถึงได้บอกไงโถเอ้ยใจมันต้องได้ด้วย <laughs> ฉันจะสอนการโจมตีที่แท้จริงให้แกได้ดูเป็นขวัญตาโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม เวลาโจมตีใครอ่ะมันต้องโจมตีให้ตายจะบอกให้นี่นะกัดเขาให้เรียบร้อยมึงเป็นกินพืชไม่ใช่เหรอ <laughs> มึงใช้ฟันกัดเลยทีเดียวแทนที่จะใช้หัวหม่งนะครับมา <laughs> มีห้าแล้วสินะแล้วก็เข้าทางแกซะด้วยแกคงจะกัดฉันไม่มีชิ้นดีนะโดนหลอกล่อนะครับ stack ไม่เหลือนะครับโอเคสบาย <laughs> นี่ก็เคี้ยวสบายบือเลยทีเดียวมีพันแปดเองเมกาโลซอรัสนะครับ ให้มันได้อย่างนี้สิเปลี่ยนตัวสิครับ <laughs> สบายมัตโตดอนบอกโอ้โหสบายมากอย่างงี้เคี้ยวขนมชัดๆตายซะอย่าอยู่เลย โอ้โหไม่กัดด้วยอ่ะฟาดห่างเบาๆนะครับห่างก็สั้นกว่าลุกจู่เดียว <laughs> มาโอ้โหตัวใหญ่มากแบทคิโอซอรัส โอ้โหคำรามเลยทีเดียวนี่มันร่างสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหเลเวลสามสิบสี่เลเวลยังไม่ max นะครับอ้าวเฮ้ย <laughs> ออกมาเป็นกระสอบข้าวอย่างงี้จัดการมันฉันยิ่งไม่มีคู่ซ้อมอยู่นี่นะกัดก็ให้คู่ซ้อมยิ่งไม่มีโอ้เรียบร้อยนะครับ ชนะแล้วด้วยจิ้งจกน้ำของผมนะครับอ่าวู้ฮู้ เอาแล้วได้แต้มอีกสามสิบนะผมเอ้ยไม่ข้ามว่ะแต่ว่าขอการ์ดอัลฟาเมกตินหน่อยแล้วกันอัลฟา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 เอ้ยเลยอีกนิดก็ไม่ได้ได้เอ็ดมันโตไปเลย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเออโถเอ้ยอุตส่าห์ผ่านกล้องซะหน่อยโถเอ้ยเหลือสิบนาทีนะผมเมื่อเหลือสิบนาทีอย่างนี้เราก็มีเพียงอย่างเดียวที่เราจะทำนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ต้องเรียกลูกรักทั้งหลายของผมออกมานะครับนั่นก็คือโดโดนะครับแล้วก็ขุมกำลังพลังในการจัดการทุกอย่างนะครับมา <laughs> มาวัดใจกันนะครับมา <laughs> เจออย่างนี้เข้าไปจะรู้สึกเป็นเช่นไรนะครับเลย ว้ามาดูคู่ต่อสู้กันนะครับ <laughs> เจอสามจิวตัวป่วนเข้าไปสองชุดนะครับดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นจริงๆผมน่าเอาโดโดไปตัวแรกนะเอ้ยเอาโดโดไปตัวแรกก็ดีแล้วแต่ว่าก็ไม่เป็นไร <laughs> เรามีพลังต้านทานช้างสารอยู่ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นนะครับเจ็ดร้อยอย่าไปกลัวเอาเซ่โดนสองผมไม่ตายนะครับตั้งใจเก็บ stack ให้โดโด้นะครับ <laughs> โดโด้จะโชว์เทพแล้วเฟ้ยมา รู้สึกหวาดหวั่นไหมผมอาจจะเป็นอุปสรรคของเขาในการขึ้นแรงนี้ก็ได้นะครับโจมตีสองโอ้โหยังไงต้องกดเราให้ได้นะครับเอ้ยไม่ตาย <laughs> ไม่ตายอยู่แล้ว เรียกว่าปีกนี่ปีกเหล็กเลยทีเดียวแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้มาเลย <laughs> stack ก็ครบแล้วนะครับจากอาการนี้นะครับ เอ้ย กะว่าต้องเล่นงานผมไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวฉันให้เล่นงานเต็มที่เลยเพราะว่าผู้กำกับบอกแล้วว่าให้ฉันกลับบ้านกินข้าวได้ <laughs> เรียกว่าออกจากฉากได้มีบทบาทแค่นี้พอ เรียกว่ามาเลี้ยงลูกนะครับวันนี้ <laughs> มา เป็นนักปั้นในตำนาน มาใส่มาได้เลยโอ้ลีลาอยู่นะ <laughs> ฉันพร้อมจะกลับบ้านแล้วเนี่ยโอ้โห โจมตีสามเหลือไว้หนึ่งนะครับโอเค เอื้อผมตายนะครับนั่น <laughs> แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับต้องเจออสุรกายโดโด้ของผมนะครับมาเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้า พอไหมเฮ้ยหรือไม่ตายเลยดีกว่ามั้ง เออ ไม่ตายไหม เออห้าหกเจ็ดไปเลยต้องไม่ตายกันซะหน่อยไม่ได้แล้วไหนๆก็ออกมาแล้วไม่ตายหน่อยโอ้ยโชว์กันซะหน่อยนี่นะสามประสานแห่งแดนกลางเรียบร้อย <laughs> นกอะไรก็บ่ยันนั่นแหละมา <laughs> อุ้ยร้องใหญ่เลยอะโดโดกลัวไอ้ตัวนี้เหรอ <laughs> อย่างไทยแลนด์นัทนะมา กลัวไหมกลัวสิโจมตีสามผมไม่ตายนะครับเก็บ stack ไว้ดีฝ่ามั้งเพราะคุณรูปหล่อ <laughs> อ่าผมเก็บ stack ไว้นะครับ โอเคป้องกันหนึ่งนะครับยังไงก็รอด <laughs> มาเลยแกมีแค่ห้าเท่านั้นฉันไม่กลัวแกหรอก ฉันพร้อมที่จะบวกกับแกทุกเมื่อมาเลยแต่แกโจมตีสุ่มสี่สุ่มห้าเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะจะบอกให้ <laughs> อ๋อโอ้มันคิดหนักสุดๆเลยอะโจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งเหลือไว้ทำไมเนี่ยโอเค มาเดี๋ยวผมใช้โดโด้ล้มมันนี่แหละ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้า หกเจ็ดโอเคเหลือไว้เพื่อนหนึ่งนะครับจัดการมันตัวเดียวพิฆาตนี่นะยังตีลังกาจิกด้วยโอเค จิกไปสามทีตายอยู่ดี <laughs> เป็นยังไงล่ะเห็นอานุภาพความร้ายแรงของโดโด้ของเชลเลียงมา ล้มไปสองเลยนะเนี่ยดูสิมันจะทำยังไงนะครับ <laughs> มันจะกล้าโจมตีไหมดูสิ เตท็อปเจนสองเนี่ยมาเลยโจมตีสามโอ้โห สู้สุดใจขาดดิ้น โอ้จริงผมโจมตีมันมันตายเลยนะเนี่ยโจมตีห้านะครับแต่ไม่เอานะครับ <laughs> มันให้มันได้อย่างเงี้ยอ่า เก็บ stack ไว้เก็บ stack ไว้แล้วป้องกันหนึ่งนะครับยังไง stack มันยังไม่มีเจ็ดแน่ <laughs> ยังไง stack มันก็ไม่มีเจ็ดแน่นะครับโอเคมาเลย <laughs> แกมีแค่สี่เท่านั้นแกป้องกันสี่แกก็แพ้ อันน่าโจมตีหนึ่งโอ้โห อยู่ครบสามตัวชนะโดยมีสามตัวนี่มันอะไรจะ work perfect อย่างเงี้ยไม่ไม่ตายซะจัดการมันนี่นะวิ่งเข้ามาแล้วนี่นะตบก็ให้โอ้โหกัดข่วน สารพัดจะใส่เรียบร้อยวู้ฮู้เตะทงเตะทับเลยไม่กลัวกันอ่ะนี่ วู้โอ้โหเหมือนกระลอกสังหารเลยทีเดียวโอ้โหอันดับต้องมาแล้วว่ะวันนี้ <laughs> โอเคได้เก้าสิบหกนะครับเอาฟาเมกตินอีกทีแล้วกันอาฟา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 เอ้ยได้สองร้อยก่อนจากนะครับผมอุ้ยยังเหลือต้องห้านาทีแน่โอ้ว่าอุตส่าห์เล่นแบบนะ <laughs> เล่นแบบไม่รู้ยังไงแล้วนะยังไงก็ได้แน่ๆอยู่แล้วนะอ่าไปดูแพ็ควันพรุ่งนี้กันดีกว่านะว่าเออมันมีแพ็คอะไรมั้งนะ <laughs> กะว่าจะดวลเดือดอย่างเดียวเลยอ่ะอุ้ยพรุ่งนี้มีแพ็คสัตว์น้ำนะครับผมนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับตัวเยอะแยะเลยอ่ะเฮ้ยสัตว์น้ำผมมีทุกใบแล้วนะครับมีครบแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่มีตัวไหนที่ผมยังไม่มีนะครับแต่ว่ายังไม่ level max ก็เท่านั้นเอง <laughs> อ่าแล้วก็แพ็คอาหารนะครับแล้วก็เอ้ยพี่คาโปสุคาร์โอเค ต้องมาพร้อมแบงค์โอ้ยแบงค์สองร้อยเลยอ่ะโอ้ยพลาดไม่ได้นะครับอันนี้สองร้อยนะครับอือสงสัยต้องเดือดกันจัดๆแล้วนะครับอุ้ยผมมันมีแพ็คพิเศษอยู่แพ็คหนึ่งนี่ไงเห็นไหม <laughs> อีกสามวันนะครับอย่าลืมนะผมโอ้โหผมแต้มอ่า season pass นี่ยังไม่เต็มเลยนะครับยังไม่ได้หมื่นเลยยังไม่ได้สักใบนะเพิ่งจะได้ เจ็ดพันเก้าร้อย นะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับโอ้โหยังขาดอยู่เดี๋ยวต้องเลี้ยงอาหารใครสักตัวหนึ่งแล้วก็เฮ้ยจะเปิดการ์ดสามใบเลยเหรอแล้วเราจะไปเปิดยังไงอะสามใบตะกี้กดติ๊กติ๊กก็ไม่ได้ว่ะ ในนี้มีการ์ดไหม <laughs> ในนี้มีการ์ดที่ฉันเปิดไหมเฮ้ยใครจะเอาแบงค์เขียวไปแลก เจ ดับเบิลยู ไม่มีอ่ะบ้าที่สุด <laughs> แล้วแถมแลกเยอะด้วยนะครับอ่ะยังไงก็นอนมาอย่างแน่นอนแล้วนะครับอ่าผมจะตัดเลยก็แล้วกันเพราะว่าโอ้เสียเวลาจัดๆเลยอีกอีกต้องสามนาทีนะครับผม อ่าก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับอ่าสำหรับลีกนี้นะ edmontosaurus นะสำหรับใครที่แบบว่าตีฝ่าฟันกันมานะครับอ่าเป็นเวลายาวนานตั้งแต่วันศุกร์มาเลยนะครับแล้วก็ผ่านอ่าปีใหม่มาด้วยนะครับก็เลยอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีเวลาว่างตีกันนะสำหรับใครที่ได้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าก็ลีกหน้าก็ยังมีนะครับผมไม่รู้ว่าลีกหน้ามาจ่อหรือยังนะครับอ่ะยังนะครับลีกหน้ายังไม่ได้มาจ่อนะยังไม่มีนะครับอ่าก็ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอลีกหน้านะครับอ่าก็มาเริ่มกันใหม่ได้นะก็ ใกล้แล้วนะครับสาม สอง หนึ่งศูนย์ว้า จบลงแล้วนะครับกับลีก edmontosaurus นะครับผมถ้าผมออกจากหน้านี้ไปก็จะรับการแล้วนะครับผม การ์ดสีทองเป็นยองใหญ่ <laughs> เปิด โอ้โหได้แบงค์เขียวเต็มเต็ม <laughs> ได้ถึงสองใบเลยทีเดียวนะครับโอ้โห เติมจัดๆเลยทีเดียวโอเค edmontosaurus วู้ฮู้ได้แล้วทรานเจดับเบิลอีกพันสามนะครับผมนะโอ้โห ปลดล็อกพีเอสมอนโต <laughs> ดูค่า stat หน่อยโอ้ยพลังโจมตีพันสองก็หกเลยเหรอ <laughs> พลังโจมตีเยอะมากเลยนะครับอ่าเลือด สองพัน กับเจ็ดสิบแปด เลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่พลังโจมตีท่วมท้นเลยทีเดียวนะก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งที่แบบว่า สุดจัดจริงๆเลยเออสมแล้วที่เราได้นะครับ <laughs> อ่ะก็อย่าลืมนะครับโอ้ยโคตรจะแข็งเลยทีเดียวแต่ให้เราใช้เนื้อนะครับเออเราได้ต้องสองร้อยเนี่ยสองร้อย <laughs> อย่างนี้เราไม่พลาดเอ้ยยกสุดท้ายมันอาจจะใช้น้ำแล้วให้เราใช้เนื้อหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะมีเปอร์เซ็นต์นะครับอย่าไปปล่อยผ่านไม่ได้ <laughs> อย่าไปเอาตัวแข็งแกร่งจะจัดไปใช้มากไม่ได้นะอ่ะ พอดีฝ่านะสำหรับค่ำคืนนี้ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะนะครับอาจจะสั้นหน่อยนะแต่ว่าก็ได้การแล้วไงเออเห็นไหมการต่อสู้ของผมนะอ่ะอย่าไปท้อนะ ถ้าห่างกัน ไม่ได้มากเท่าไหร่เราคิดว่าสู้ได้ก็คือสู้ได้นะครับเออของผมนี่ก็ห่างกันจากที่ผมทำคลิปนะสี่ร้อยฝ่านะแต่ก่อนที่ผมจะทำคลิปนี่ห่างกันหกร้อยฝ่านะครับผมยังไล่จนทันนะครับอ่ะพอจริงแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับมีใครได้การ์ด พี เอส มอนโตของเรามั่งไหม <laughs> ถ้าใครได้แล้วก็ฝากขิงกันหน่อยนะมาถ้าใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจนะลีกหน้ายังมีนะแล้วเราไว้มาสู้เคียงข้างกันอีกนะครับผมนะ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะต้องได้เหมือนผมนั่นแหละทีแรกผมเล่นก็ไม่ได้หรอก <laughs> เรียกว่าอยู่ท้ายตารางเลยทีเดียวพยายามประคองให้ได้การ์ดทองอยู่ตลอดนะเพราะว่าการ์ดทองจะมาเป็นขุมพลังในอนาคตของเรานะครับโดยเฉพาะเนี่ยเห็นไหมการ์ดทองของผมนะครับอ่าผมก็ใช้พวกนี้ละต่อสู้นะครับไม่ได้มีการ์ดที่แข็งแกร่งมากนะเพราะว่ามัวไปไล่เก็บอ่า level max level max ของแต่ละตัวอยู่ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การ์ดที่มันอ่อนๆไล่ขึ้นมาการ์ดแข็งๆก่อนนะมาผมมาเล่นเกมนี้เพื่อมาเก็บทุกใบที่เป็น level max นะครับไม่ได้มาเล่นเป็นเจ้าพ่อเซิร์ฟนี้นะครับ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับพูดเป็นครั้งที่สองแล้วนะอ่าถ้ารักกันจริงแชร์ไรต้องมานะครับอ่าฝากกดติดตามกันด้วยถ้าเกิดชอบอุ้ยชอบคลิปพี่คนนี้จังเลยติดตามเลยครับกดเลย subscribe ปุ่มอยู่ข้างล่างนั่นแหละ <laughs> กดเลยแล้วข้างๆ subscribe มีกระดิ่งด้วยอ่ะเออเผื่อถ้าเกิดว่าพี่เขาลงคลิปเมื่อไหร่วะเออก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้ากดกระดิ่งขึ้นรู้เลยอะลุกปึ๊บ ดีดขึ้นปั๊บทันทีเลยพี่ก็ลงแล้ว <laughs> อ่ะไปจริงแล้วนะครับอ่าที่ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดาอยากเล่นอยู่ <laughs> ไปละไฟ